สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็ได้ขวดพลาสติกทรงนี้มานะคะดาวว่าสวยดีวันนี้ดาวก็จะเอาขวดพลาสติกนี้แหละ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้ดาวจะเอาขวดแบบนี้เนี่ยมาทำอะไรค่ะแต่ขอบอกว่าสะดวกมากเลยขวดแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ดาวก็ได้มาสองแบบเลยค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูวิธีการที่เราใช้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะตัด เอากรรไกรกะนะคะตัดเดี๋ยวเราจะตัดตามรอยที่เป็นลูกคลื่นแบบนี้นะคะ เอามีดนำร่องไปก่อนนะ เพราะว่าจะได้ง่ายค่ะ แล้วเอากรรไกรนะคะแหย่ลงไปแล้วก็ตัดเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็เจาะรูไว้แล้วนะคะ เพื่อง่ายสะดวกเพราะว่าเวลาเราทำขวดเราก็จะใช้เหล็ก ที่บ้านจะมีเหล็กนะคะเป็นแหลมๆเอามาจู้ไฟแล้วก็เอามา จิ้มไว้ทำรูค่ะหรือว่าท่านผู้ชมบางท่านอาจจะมีหัวแรงก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวตกแต่งตรง ที่แขวนของเราก่อนนะคะ แบบนี้ แต่ขอบอกว่าแบบนี้เนี่ย มันง่ายกว่า ที่เคยทำเลยค่ะ นี่นะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อได้แบบนี้นะคะเราก็ทำสองอันเลยเราก็หาต้นไม้ที่สามารถปลูกในน้ำได้นะคะ ตอนนี้เราก็ไปหาแบบรีบๆเลยได้มาสองอย่างค่ะแล้วเราก็เอาหินนะคะ เลือกหินสวยๆนะคะเอามาใส่ค่ะ จะได้ดูสวยๆนะคะใส่ลงไป ท่านผู้ชมอาจจะหาหินที่ สวยกว่าดาวก็ได้นะสีๆก็ได้ค่ะ แต่ต้องก้อนใหญ่หน่อยนะคะ ก้อนที่ไม่สามารถทะลุ ลงก้นขวดทะลุปากขวดได้อืมเอาดินใส่เอ้ยเอาหินใส่เลยค่ะแบบนี้ค่ะสอง สองอันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อได้หินใส่เรียบร้อยนะคะเราก็จะเติมน้ำค่ะ ครั้งนี้จะปลูกในน้ำนะคะ เติมน้ำทั้งสองอันเลยค่ะ หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใส่ต้นไม้ก่อนแล้วค่อยเติมน้ำก็ได้นะคะหรือว่าจะไม่ใส่หินใส่แต่น้ำก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ อันนี้เราก็จะได้ ต้นไม้ต้นนี้มาเลยค่ะแต่ว่าใส่ในน้ำสวยมากเลย เศรษฐีเรือนนอกค่ะ ไม้ฟอกอากาศแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเราใส่หินนิดหน่อยค่ะเพราะว่าต้นไม้เราทรงสูงนะคะ ก็เป็นพลูด่างค่ะใส่ ลงไปเลย จัดให้สวยงามนะคะ วางให้สวยงาม ตัวนี้เป็นไม้น้ำค่ะ สามารถที่จะเอามาตั้งวางไว้ในบ้านนะคะ นอกจากจะช่วยฟอกอากาศแล้วก็ยังเป็นไม้มงคลและเพิ่มสีเขียวให้กับบ้านเราด้วยค่ะ เอาน้ำใส่นะคะ ให้ท่วม แบบนี้ค่ะ อุ้ยจะล้มนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาหาที่แขวนกันค่ะ อันนี้เราก็จะหาหัวตะปูหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถแขวนได้แขวนเลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็พลูด่างนะคะ แขวนเลยค่ะ แบบนี้ นี่ และที่พิเศษสุดนะคะสำหรับการทำที่แขวนต้นไม้มงคลของเราแบบนี้นะคะ ก็คือ การถ่ายน้ำค่ะ ตัวนี้ที่เราทำออกแบบมาเนี่ยสามารถถ่ายน้ำได้ง่ายเลยนะคะว่าเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยุงเยอะมากๆ แล้วก็โรคไข้เลือดออกกำลังระบาดเลยค่ะ การถ่ายน้ำก็แค่เปิดฝาขวดแบบนี้นะคะ น้ำก็จะถ่ายออกมาหมดเลยค่ะ แล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปใหม่ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูอย่างพลูด่างนะคะ เวลาการถ่ายน้ำเราก็แค่เปิดฝาขวดค่ะ แค่นี้นะคะ น้ำก็จะไหลออกมาแล้วค่ะ เนี่ย แล้วก็หาขันหาอะไรมาลองนะคะ หรือว่าจะยกไปถ่ายที่อื่นก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่นะคะ เนี่ย แค่นี้ค่ะ ทีนี้ก็ไม่มีลูกน้ำยุงลายมาไข่กันได้แล้วนะคะ เป็นการเปลี่ยนน้ำแบบสะดวกง่ายสุดๆ แล้วเวลาเราเติมน้ำนะคะ ก็แค่ปิดฝาให้แน่นนะคะ แล้วก็เติมน้ำให้ท่วมต้นไม้ของเราแค่นี้ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ สะดวกง่ายแล้วก็ต้นไม้สวยงามด้วยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ